สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวรวม3หน่วยครับผม วันที่ 30 เดือน 4 ปี 68 นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับผมนะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ไม่ได้ทำนานเลย หวยฮานอยเม็ดเดียว วันนี้เด่น วันนี้ขอให้มีนี่เลย3ขอให้มี3มาละกัน ก็จะมี 37 38 39 30 3 2 3 1 กัน36แล้วก็34ไม่มีแต่35นะกับ33วันที่30เนาะก็ขอให้มี3มาแล้วกัน ตัวเน้นนะครับก็จะมี37 38 39แล้วก็30นะครับผม วันนี้3มาแน่นอนพี่รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นวันนี้ผมเน้นพิเศษนะพิเศษกับปกตินะ นี่แหละ2ฮานอยนี่นะ2ฮานอยนี่แหละขอให้มีเลข3มา VIP ไม่ต้องจับก็ได้นะครับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะ2นอยนี่แหละ ต้องมี3มา ก็นี่แหละทุกคน วันนี้ก็ขอให้เข้าทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวด้วยนะวันนี้เรียบร้อยครับผมนะจบไปแล้วสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ